อาใบปอจ๋ากับความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นดาวดวงหนึ่งของบ้านเราแล้วประเทศไทย
ว้าว
ของ
โอ
มาพร้อมโอ้
ภาพยนตร์
ยตอนนี้เราเป็นเลเวลนั้นแล้วเหรอคะ
เลย
เอาเป็นเลเวลนั้นแล้วกระแสตอบรับดีมาก
<chuckles>
ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบหนังกัน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมันเป็นหนังเรื่องแรกของหลายๆคน ทุกคนก็ใส่ความตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้กันมากค่ะ แล้วก็หนูด้วย ก็ลุ้นๆว่าจะมีคนมาดูไหมแต่ว่าตอนที่ไป cinema tour ค่ะ คนมาดูเยอะมากเต็มโรงเลย แล้วก็เลยรู้สึกแบบใจฟูค่ะ
อืมแจ้งเกิดตั้งแต่เรื่องแรกเลยสำหรับเราเราถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะลูก
มัน แจ้งเกิด
เออสำหรับหนูหนูคิดว่าถ้าเส้นทางนี้มันยังอีกยาวไกลมากค่ะ เราก็สามารถแบบพัฒนาตัวเองไปต่อได้แน่นอนค่ะ
อืม
มันเกินคาดกว่ากับตอนแรกที่เราเข้ามาไหม
มันเกินคาดหวังไปเยอะมากค่ะ คือหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้มาคุยกับพี่ๆนักข่าวทุกคนตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็ดีใจค่ะ ทุกคนน่ารัก
ตั้งตัวทันไหมฮะกับการที่แบบตอบรับกับกระแสที่มันดี
กระแส
เสียง
มากๆ
ชื่นชมชื่อเสียง
ที่มา
อืม
ที่มาเรา
เราก็ก็ก็ตามอ่านอยู่นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างลูกแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าก็ต้องโปรโมทหนังด้วยต้อง cinema tour อะไรต่างๆเนาะช่วงนี้กับการเรียนหรืออะไรเงี้ยเป็นยังไงคะแบ่งเวลายังไงเอ่ย
อ่าจริงๆตอนนี้หนูกำลังจะจบม หก แล้วค่ะที่โรงเรียนก็ยังไม่ค่อยหนักมากแล้วก็มีเอ่อมีสอบปลายภาคแค่นั้นเองแล้วก็เรียนจบม
อืม
หก แล้วค่ะ
อ่าก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้กดดันหรือต้องเครียดเนาะในช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ support กันเต็มที่
หลายๆคนก็บอกว่าแบบเราแบบเหมือนแบบใบเฟิร์นบ้างเหมือนสายป่าน
อ่
โอ้
บ้างอะไรเงี้ยเออ
า
ย
มีคนทักไหม
เออมีคนทักไหม
โครงโครงเรามามาแบบเส้นทางเดียว
โอ
เออทรง
กัน
้
เดียวกับใบเฟิร์นเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงเหรอคะก็ดีใจค่ะ <laughs> หนูก็ชอบพี่เขา
อื ม เออแต่หนูปกติเนาะหนูไม่เหมือนพี่เฟิร์นพี่ใบเฟิร์นเขาเนาะ
เออเพื่อกับ เออ
หนู
ค่ะ
สติสตางค์อะไรหนูดีกว่าเขา
อุ๊ย
ส่วนตัวมีคนมาทักไหมหลังจากที่หนังหนัง
เออมีคน นางฉายไปแล้ว
มีคนเข้ามาทัก
อ๋อหนูช่วงนี้ยังทำงานอยู่ทุกวันเลยค่ะยังไม่ได้ไปเจอทุกคนเลยค่ะยังไม่ได้เจอสังคมภายนอกค่ะ
อืม เออแล้วอย่างเพื่อนๆหรือไป cinema tour มีคนทักบ้างไหมหุ้ยหนูเหมือนพี่ใบเฟิร์นเหมือนพี่สายป่านอะไรเงี้ย
เฟิร์นตอนเด็ก เออ
อ๋อก็ก็ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง
มุมเราอะไรเงี้ย อืม เขินไหมคะ
มีทักผิดบ้างไหมคะ
ค่ะ
ทักผิดมีไหม
โอ้ยอันนี้ยังไม่มีค่ะ
เคยมองหน้ากระจกแล้วตัวเองแบบมีมุมไหนที่คล้ายกับดาราคนไหนอย่างนี้มีไหมคะ
อุ้ยหนูไม่เคยคิดเลยอ่ะ
อืมแต่เราก็แบบเหมือนมองพี่ก็เป็นไอดอลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะล่าสุดเห็นไปรำแก้บนหรือไปรำอะไรมาไหมฮะ
เรื่อง
อ๋อเป็นรำถวายค่ะรำถวายพญาศรีสัตนคราชที่นครพนมค่ะ
เพราะอะไรทำไมเราถึงไปรำคะเล่าให้ฟัง
บนอะไรไว้ไหม
เออเหมือนว่าเราไปใช้สถานที่เขาในการถ่ายทำอะค่ะแล้วก็เป็นการไปรำถวายท่านดีกว่า
อ่าไม่ได้ไม่ได้บนไว้หรือมูไว้เนาะไม่
ณวันนั้นได้ขอ
ค่ะ
ได้บนไว้หรือมูไว้
ขอไหมเราได้ขออะไรเขาไว้หรือ
ก็ขอให้รายได้หนังทะลุร้อยล้านค่ะ
เออ
แล้วได้ได้ได้บอกท่านไปไหมครับว่าแบบถ้าลอยล้านแล้วจะต้องไปทำอะไรให้ท่านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเป็นเป็นขอพรมากกว่าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้บนเนาะ
อ่าไม่ได้บนไม่ได้บน
ขอจากท่านเลย
ตอนที่รำมี moment หรือมีความรู้สึกอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ขนลุกไหมขนลุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ตัวตัวหนูอาจจะอาจจะยังไม่ขนลุกมากแต่ว่าทุกคนรอบข้างหนูคือหันมาแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
เออ
เออเอ ส่วนส่วนตัวเรามีความเชื่อเรื่องนี้ไหมคะใบปอ
เชื่อค่ะหนูก็มูอยู่
อ่ะคือสาย
เออ
<laughs> มูอยู่ตลอดค่ะ
มูเหมือนกันเหรอเราอะ สายมูเหมือนกันเหรอ
มูเป็นพระที่บ้านค่ะเชื่อในท่าน
อ่า อืม
พระที่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพระที่บ้าน
อ่าเป็นพระที่ทางบ้านนับถือค่ะ
อ่า
แฟนๆชมว่ารำสวยมากเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการรำมานะครับใบปอ
อ๋อใช่ค่ะตอนช่วงมต้นค่ะหนูเป็นเด็กนาฏศิลป์ก็ไปประกวดอะไรประมาณนี้ของโรงเรียนเลย
แล้วถ้าเดี๋ยวรายได้มันไปถึงร้อยล้านจะต้องรำบวงสรวงใหญ่โตอีกไหมฮะต้องไปไหมใบปอว่า
อุ้ยถ้าก็ก็อาจจะมีค่ะอาจจะ
ขอแล้ว
อ่า
มี
ยังมีอีกหลายที่ที่เราต้องจะไปรำอีกไหมฮะหลังจากนี้
อุ้ยก็ต้องรอดูค่ะ
เออแล้วแอบมีมีแอบแก้บนจะต้องไปแก้บนไหมครับหรือมีบนไว้หรือเปล่าก่อนหน้านี้
<laughs> เนี่ยค่ะหนูหนูบนกับพระที่บ้านเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวหนูก็ต้องไปแก้บน
บนไว้ว่าไงบ้างคะ
อ๋อ
อ่าหนูบนเรื่องให้สอบติดแล้วก็บนเรื่องหนังด้วยก็อยากให้หนังประสบผลสำเร็จ
อ่า
อ่ะ
ตอนนี้สอบติดเรียบร้อยแล้วได้มหาลัยแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ติดค่ะ
เฟชชี่
ได้ได้อ่า
เป็นเฟชชี่แล้วเนาะ
ค่ะ เป็นเฟชชี่แล้ว
ได้ได้ติดตามกระแสบ้างไหมใบปอมันมีกระแสดราม่าเล็กๆออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ
อืม
อ๋อเรื่อง
เรื่อง
เรื่อง
อ๋อ
พอพอ
portfolio
โอ
เรโอ
โพสต์
้ย
เออเรา
อ่าจริงๆ port นี้หนูก็ทำเองค่ะก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างของระบบ ที แคส ที่ตอนในปัจจุบันเนี้ยค่ะส่วนเรื่องที่คนคิดว่าเป็น privilege ไหมคือสำหรับหนูหนูคิดว่าน่าจะเป็นคณะอ่าเป็นเป็นให้เป็นให้เป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนที่เราไปหนูก็ยังกลัวกรรมการอยู่เลยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราทำตามขั้นตอนหมดทุกอย่าง
ตามขั้นตอนปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พออยู่ๆพออยู่
ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เจอข่าวแบบนี้เป็นยังไงครับความรู้สึกมันทำให้แบบว่า
บั่นทอนจิตใจเราไหม
อ๋อ <laughs> ไม่เลยค่ะเพราะว่าเหมือนว่าหนูก็รู้ว่า port อันนี้หนูทำเองแล้วหนูก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปใน port ที่สุด
อืมถือว่าเป็นการรับน้องไหมคะเข้าวงการมาก็
เออ มา
ค่ะ
เจอเลย
เลย
เริ่มเริ่มรู้สึกยังว่าชีวิตกลางสปอตไลท์
เป็นเป็นการรับน้องดีกว่า
เอ่อเริ่มรู้สึกยังครับว่าชีวิตกลางสปอตไลท์มันยาก
อะไรนะคะ
เริ่มรู้สึกยังว่าชีวิตกลางสปอตไลท์มันยาก
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
เออ
อืม
เราเรามีวิธีรับมือกับกับเรื่องราวแบบในอนาคตแบบนี้บ้างไหมการวางตัวเอยอะไรเอยในวงการ
มันยังไง
คือหนูไม่ค่อยใช่คนที่คิดมากคิดเล็กคิดน้อยอยู่แล้วอะไรที่ปล่อยผ่านได้หนูก็อยากจะใช้ใช้ enjoy ความสุขไปกับคนที่เรามีความสุขด้วยดีกว่าค่ะ
เรื่องของคอมเมนต์ต่างๆเรามีวิธีการจัดการมันยังไงครับใบปอ
เรื่องคอมเมนต์ถ้า
คอมเมนต์อะ
คอมเมน
เชิง
คอมเมนต์
ต์คอมเมนต์
ลบอะไรเงี้ย
ด้านลบ
คอมเมนต์ด้านลบที่แบบว่า
เหรอคะ
อืม
ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยติติงเราเลย
จัดการยังไง
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่อยากไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่าอะไรตรงนั้นของเรามากเราก็ นั่นแหละค่ะใช้ชีวิตแล้วก็จอยกับคนที่เขาเห็นสิ่งที่เราทำดีกว่าค่ะ
อ่า
เรียกว่าแบบ มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะ
ว้าว
ว้า
ไอ
ว
ตัด
ใบปอพี่ให้ search Google ก่อนลูก
โอเคโอเคหนูหนู get หนู get หนู get
เจนนะ
get ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้งงอยู่เหรอลูก
โอเคหนูหนูกำลังคิดอยู่โอเค
โอเคนะคะทุกคนขอบคุณค่
โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ะ